สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งอยุธยาพิมพ์เล็กนะครับ วันนี้ก็มีมาใหม่หนึ่งตนนะครับ ก็เป็นพิมพ์ผมหวีนะครับ แตกต่างจากโล้นแบบไหนนะครับ เป็นพิมพ์ใกล้เคียงกันนะครับ คุณผู้ชมเห็นสององค์นี้ไหมครับ นี่ฮะ กับผมหวีนะครับ นี่เขาเรียกพิมพ์ผมหวีนะฮะเห็นไหมครับ ที่เป็นแฉกๆขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์หูยาวนะครับ เป็น ก็คล้ายๆกันนะครับ ทั้งสององค์นะครับ ก็เลย มาดูจุดแตกต่างกันนะครับ เห็นมือไหมฮะ เห็นมือไหมครับ ตัวนี้พิมพ์หูยาวมือประสานนะครับ แล้วก็พิมพ์ผมหวีนิ้วจะกระดกขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ดูนิ้วนะครับ เป็นหลักนะครับ นะฮะ จุดตำหนิก็แตกต่างกันนะครับ แต่ก็องค์เล็กเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะฮะ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ จุดตำหนิของพิมพ์ผมหวีนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขอบนี่นะฮะ นะครับจำแค่ขอบนี้ก็ พอนะฮะ จบเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่เนื้อหากันบ้างนะครับ เนื้อหาก็เราก็จะดูพวกดินนิดหนึ่งนะฮะดินวันนี้ อาจจะแดงนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะฮะตอนที่ถ่ายนะเป็นตอนกลางคืนนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนกลางวันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า พระนี่เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับ คุณผู้ชมเพิ่งได้มาตอนช่วงเย็นๆนะครับ พี่เขาได้แบ่งปันให้นะครับ เนื้อหาลึกๆนะครับนะฮะเห็นไหมครับ พระนี้จะต้องมีสนิมด้วยนะครับ นี่นะฮะหรือค่าพวกขี้เบ้าด้วยนะครับ ที่ลึกๆนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์นี้ก็ถือว่าสวยงดงามนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นะครับ พระก็อยู่ในยุคประมาณ 200-300 ปีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ พวกลายด้านในนะครับ มีส่วนของสนิมด้วยนะครับ ในพระยุคเดียวกันนี่เราต้องดูพวกนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไล่กันเลยนะฮะเห็นไหมครับ พิมพ์นี้นะฮะเดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงนะครับ ไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมเอาองค์นี้ออกไปแป๊บหนึ่งครับ นี่นะฮะ ดูผิวนะครับ ดูผิวนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ผิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะฮะ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงดงามเห็นไหมครับ ถ้าเข้าพิมพ์กันแล้วนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ก็จะเนื้อแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงดงามนะครับ เป็นพระที่สะสมนะครับ ช่วงนี้ก็สะสมอยู่เรื่อยนะครับ เดี๋ยวมะรืนก็น่าจะมาอีกสักองค์หนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้เข้าซื้อเข้าบ่อยนะครับ ซื้อมาขายไปนะฮะก็เป็นธรรมชาตินะครับ ก็คนชอบนะครับ คุณผู้ชม นี่นะฮะเนื้อเดี๋ยวผมจะให้ดูพรุ่งนี้นะครับ เนื้อจะประมาณนี้นะฮะออกแดงๆที่บอกว่ามีคล้ายๆพลอยด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชี้ให้ดูนะครับว่า ใกล้เคียงขนาดไหนนะครับ ของเม็ดพลอยนะครับ ไงครับเนื้อโลหะใช้ได้ไหมฮะ นะครับพระอยู่ในยุค 200-300 ปีนะครับ คุณผู้ชม จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ด้านหลังเดี๋ยวชี้ไปเดี๋ยวก็จะบอกว่านี่นะอีกจุดหนึ่งนิดนึงนะครับ คุณผู้ชมผมจะชี้ให้ดูนะนี่นะฮะต้องสังเกตนิดนึงนะฮะเห็นไหมครับ มีนิดนึงนะฮะนี่นะต้องคนที่แม่นจริงๆนะฮะที่ดูผมหวีนะครับ ด้านหลังนี้ฮะเห็นไหมครับ ผมหวีนะครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เล็กอยุธยานะครับ นี่นะฮะ เนื้อดินเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สภาพนี้บอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะงดงามนะครับ จำแค่จุดเดียวนะครับ คุณผู้ชมจุดนี้นะครับ ขอบตรงนี้นะครับพิมพ์ผมหวีนะครับนี่นะครับ จบเลยนะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับที่ขีดลงมานะครับ เป็นของบล็อกนะครับ เกิดจากบล็อกนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นิดนึงนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นะครับ เกิดจากบล็อกนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ